นะครับวันนี้ผมก็จะมาหาตกปลาช่อนหน้าดินนะคือจะเป็นหน้าดินติดทุ่นลอยแบบนี้แหละครับหรือจะเรียกแบบหรูๆหน่อยก็หาไม้ตายไอช่อนก็ได้นะหมายนี้ก็จะเป็นหมายที่ผมมาตีเหยื่อปลอมเมื่อวานนะครับมันก็เป็นคูน้ำเล็กๆเนี่ยแหละครับผมก็มาเปิดหมายไว้นะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเวลาผมไปตีเหยื่อปลอมที่ไหนผมก็จะพกมีดไปด้วยนะครับนี่ครับเปิดแล้วก็จะเตียนๆแบบนี้ประมาณนี้เลยนะผมก็เล็งไว้นะครับเมื่อวานตอนที่มาถากนะครับก็ดูแล้วนะครับว่าจะต้องตกวิธีการไหนนะครับว่าพื้นที่มันค่อนข้างแคบนะโอเคเดี๋ยวก็ไปลุยกันเลย ครับเลือดที่ผมจะใช้วันนี้นะครับก็จะเป็นเลือดหมูนะครับ ซื้อมา3ถุงนะครับเลือดหมูแล้วก็อันนี้เป็นเลือดปลานะครับก็เป็นเลือดปลาไหลเมื่อเช้าผมไปกู้เบ็ดโฟมมานะได้ปลามาก็เอามาทำนะครับเอามาผ่าท้องนะครับแล้วก็เอาเลือดมันมาผสมกับน้ำแบบนี้นะครับเลือดปลาไหลมันค่อนข้างดีนะครับมันคาวแล้วก็เลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะกว่าปลาชนิดอื่นนะครับผมจะอ่อย2อย่างนี้ไว้ก่อนเลยนะ2ถุงเลย ก็สาดอ่อยไปแล้วนะครับเลือดหมูมันค่อนข้างที่จะข้นกว่าเลือดปลาไหลนะเพราะว่าเลือดปลาไหลผมผสมน้ำมานะครับก็จะคุ้งกองอยู่แบบเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีปลามันก็จะเข้ามาเองนะครับ ครับก็เหยื่อที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตับหมูนะครับนี่ซื้อมาแล้วก็แช่เลือดไว้นะครับจะแช่หรือไม่แช่ก็ได้นะครับเพราะว่าตับหมูมันมีกลิ่นคาวแล้วก็มีเลือดอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับชุดใส่หน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเป็นเบ็ดเบอร์13นะครับแล้วก็สายในรอกเลยก็คือสายเมนนั่นแหละครับแล้วก็มี stopper มีทุ่นลอยแบบนี้นะครับหลักการทำงานของมันก็คือเหยื่อต้องแตะหน้าดินนะครับแล้วก็ทุ่นก็จะลอยอยู่ผิวน้ำนะโอเคครับยังไงก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับได้ไม่เสียเวลานะ มันก็จะคล้ายๆการตกแบบหน้าดินนั่นแหละครับจะเปิดหน้ารอกไว้นะแล้วก็จะดูทุ่นนะครับทุ่นนี่จะเป็นตัวดูทิศทางนะครับเพราะว่าหมายมันแคบเนี่ยเราไม่สามารถตกหน้าดินแบบปกติได้นะครับเพราะว่า สายวิ่งไปแล้วครับ โอ้ ทุ่นลอยตับหมูใช้ได้ผลนะ นี้น่าจะโลกว่าเผลอๆน่าจะมีโลครึ่งนะครับเนี่ยดูหัวมันนะครับเนี่ย แบบนี้เลยดูมือผมนะอยู่ดีมันลากวืดไปเลยนะปกติปลาช่อนจะต้องแบบตอดก่อนนะครับอันนี้คือแบบลากจะเข้าริมตลิ่งตรงนู้นไปผมต้องรีบวิ่งไปคว้านะครับไม่งั้นไม่ทันนะครับอดกินนะครับเนี่ยโอ้โคตรใหญ่ แจ๋วเลยใช้ได้ครับตัวนี้จริงๆได้ตัวนี้ตัวเดียวก็คุ้มนะครับแทบกลับบ้านได้เลยนะครับ โอ้ยแจ๋วเว้ย ดูความใหญ่ของมันเนี่ยขวดน้ำ 1.5 ลิตรดูเล็กไปเลยอะ โอ้ เมื่อกี้คิดว่าเกือบไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่ามันลากโคตรเร็วเลยนะไม่รู้ว่าจะมีตัวเดียวหรือเปล่านะครับมันอาจจะเป็นเจ้าถิ่นที่คุมเชิงอยู่ตรงนี้ตัวเดียวก็ได้นะเพราะตัวมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเดี๋ยวก็ลองดูไปเรื่อยครับผมอาจจะฟุกได้อีก ยังกินอยู่เลย <laughs> โหตัวนี้ไม่ใหญ่นะครับ เล็ก โหท้องหรือเปล่าวะเนี่ย อ๋อไม่ท้องไม่ท้อง เพราะว่าถ้ามันท้องนะครับ ไอเนี้ยเอาเรียกว่านะไอจิโมะมันนะมันจะต้องแดงนะ โอ้โหคิดว่าตัวใหญ่ไม่ใช่นะครับ มันต้องรีบวัดให้ทันเห็นป่ะการตกลักษณะนี้มันต้องเสี่ยงดวงนะครับนี่ทะลุตาเลย แบบนี้เลยนะครับก็คือไม่ให้มันลากอ่ะไม่ให้มันลากไปไกลอ่ะเพราะว่าพื้นที่มันแคบเราก็ต้อง เสี่ยงดวงนะครับสวนขึ้นมาถ้าจะให้อยู่ชัวร์นะครับก็คือปล่อยให้มันกลืนเหมือนเราตกหน้าดินอ่ะแต่เราทำแบบนั้นไม่ได้นะครับก็ต้องเนี่ยแหละสวนอย่างเดียวก็จะประมาณนี้เลยนะครับโอเคแต้ม2ครับได้อยู่ โอ้โหผมกำลังกินข้าว <laughs> เสียดายคอไก่แท้อีกหน่อยแล้วกัน ทุ่นนะครับผมตั้งไว้แบบค่อนข้างที่จะลึกนะเพราะว่าก็คือให้สายมันกองอยู่หน้าดินเยอะๆหน่อย มันจะได้ไม่ระแวงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ย ยาวมากนะ ความลึกอ่ะเนี่ย ประมาณเมตรครึ่งนะครับผมให้กองแบบนั้นเลยโอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวต่อ <laughs> เดี๋ยวปลดตัวนี้ก่อน ทะลุตา โอ้ตาบุ๋มไปเลย ใส่กระชังก่อนครับ เดี๋ยวนั่งกินข้าวต่อครับยังกินไม่เสร็จเลย เลือดสาดเข้าไปอีก ตกปลาช่อนต้องตกแบบว่าน้ำตื้นๆนะครับถ้าตกไปตกน้ำลึกระดับแบบว่า2 เมตรขึ้นไปเนี่ยผมจะไม่ตกนะครับก็คำนวณก็กะเอาครับว่าไอ้หมายพวกนี้น้ำส่วนมากก็จะไม่เกินเมตรครึ่งหรอกครับแต่ถ้าเราอยากจะรู้ระดับน้ำของมันจริงเราก็ต้องตั้งทุ่นวัดระดับน้ำนะครับเดี๋ยวยังไงผมทำคลิปแยกให้ดูแล้วกันเวลาการดูระดับน้ำนะครับ ไปละมันกลางมีอาการนะครับ ของขึ้นเรื่อย มันกินแบบแปลกๆเลยครับเมื่อกี้มันแบบเหมือนอยู่กับที่อ่ะแล้วยังไงสักอย่างพอมันลากไปหน่อยแล้วก็ อุ้ยอันนี้ไป โอ้ใหญ่เหมือนกันตรงนี้ เลอะเลย เฮีย gripper โอ้ยโอ้โห โอ้โหเฮีย ทรงมันแปลกๆนะดูหางดิ หางเป็นงี้ไม่รู้ตอนแรกคิดว่าใหญ่ไม่ใหญ่ได้อยู่ครับไซส์กลางๆนะประมาณครึ่งโลน่าจะได้แหละตัวเนี้ยเใช้ได้นะครับนี่ แต้ม3 โอ้ เหนียวหน่อย โอเคได้ประมาณนี้เดี๋ยวลูดทุ่นให้มันลึกๆครับก็เผื่อลึกไว้ก่อนอ่ะประมาณเมตรครึ่งอ่ะจริงๆน้ำมันไม่ถึงเมตรครึ่งหรอกครับ ผมจะลูดเยอะๆเลย เดี๋ยวขยับโทรศัพท์มาไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับแดดมันส่องแล้วโทรศัพท์ร้อนนะครับ ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยถ่ายคลิปยาวๆไม่ได้หรอกครับถ่ายคลิปต่อเนื่องไม่ได้ มุมนี้น่าจะโอเคนะ ไม่โดนแดดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวโทรศัพท์พังนะครับ โอเคน่าจะใช้ได้มั้งมุมนี้แดดมันส่องนะครับน่าจะเห็นทุ่นอยู่ละมั้ง ไปละฟองขึ้นแล้ว โดดเลยนะครับผมก็กลัวนะครับกลัวมันจะพาเข้าป่าไปฝั่งนู้นเพราะว่าทุ่นมันดิ่งไปนะครับก็เลยตัดสินใจสวนเลยนะเนี่ยเสียดายชิบหายไม่เป็นไรเอาใหม่ครับโอ้โหแต้มสี่อด <laughs> เฮ้ย ไอ้ทุ่นซ้ายมือเนี่ย มันตอดหรือมันอะไรมันลากมันเดินนั่นน่ะเหมือนปลาเล็กมันลากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเออไม่ใช่ละ <laughs> อุตส่าห์ปล่อยนานแล้วนะครับเนี่ยเอาชัวร์เลยนะเพราะว่ามันลากไปนะอยู่ข้างหน้าครับไม่ได้ลากเยอะมานี้ครับเหยื่อหายเลย <laughs> เฮ้ยตลกดีว่ะ ผมว่าเดี๋ยวมันต้องวนมากินเบ็ดอีกครั้งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไม่โดนเบ็ดนะ <laughs> มีลุ้นไอ้ตัวนี้แสบมากเอาเหยื่อไปกินนะครับ เดี๋ยวมันต้องวนมาเชื่อผมไม่นานหรอกโดนกูแน่ จะเล่าอะไรให้ฟังนะครับเมื่อเช้าผมไปเจอของแปลกมานะครับเอา ไป โหไม่ติดมันไม่ยอมกินเหยื่อมันคาบเหยื่อเฉยนะครับคาบแบบฟองฟอดเลยนะเมื่อกี้ผมกำลังจะเล่าที่ไปเจอมานะเมื่อเช้านี้เผลอไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้แฟนโทรตามนะครับโคตรเซ็งได้3แต้มนะครับมีตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กแล้วก็ตัวกลางๆอีก1ตัวนะครับทั้งหมด3ตัวนะครับก็ขอบคุณนะนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับไม่ต้องมากดไลค์กดชงกดแชร์ขอแค่เข้ามาดูคลิปผมผมก็รู้สึกดีใจมากแล้วครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับไปละ